สวัสดีค่ะ มาเปิดให้อากาศเห็ดฟาง ตอนนี้ครบ 7 วันหลังตัดใยแล้วนะคะ ช่วง 2-3 วันก่อนให้อากาศเขาไม่เพียงพอเนาะ รอบๆเห็ดด้านล่างก็จะเป็นขนๆหน่อยนะคะ เป็นขนหลายดอกเลย แต่ว่าเวลาเราเก็บมาแล้วนะ เราก็ปาดตีนเห็ดมันก็โอเคนะคะ ก็ไม่น่าเกลียดนะคะ จริงๆเก็บได้แล้วนะคะ ดอกที่ใหญ่ ที่สุดนะคะ ถ้าแบบเก็บขายนะ เก็บดอกตูม ไปขาย ฝั่งซ้ายนี่ก็กำลังขึ้นกันนะ ตอนนี้ดูเหมือนเห็ดมันดำเนาะ ดูไม่ค่อยสวยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราเก็บมา มันก็โอเคนะคะ มันก็ไม่ได้ดำเหมือนตอนที่เราถ่ายอยู่ในแปลงแบบนี้เนาะ มันก็ไม่ดำขนาดนี้ไม่น่าเกลียดนะ เม็ดเล็กๆก็กำลังจะขึ้นเนาะ เม็ดโตก็ใกล้จะบาน มือถือกล้องข้างนึง ไฟฉายข้างนึงก็จะทุลักทุเลหน่อยนะคะ ดำดีสีไม่ตกค่ะ <laughs> ถ้าทำเยอะเนี่ยก็คงจะเก็บกันไม่หวั่นไม่ไหวเนาะ เงินทั้งนั้น แต่นี่ทำแปลงเล็กๆนะคะ ไม่เกินเมตรนะ ไปดูที่กล่องโฟมกันนะ กล่องโฟมก็มีนิดนึงขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ก็ยังถือว่าโอเคขึ้น ตอนแรกคิดว่าไม่ขึ้นแล้วเนาะ เหมือนที่กล่องโฟมมันจะ เริ่มความชื้นเริ่มหายไป เยอะขึ้นแล้ว แต่ก็ตั้งแต่หลังตัดใยมายังไม่ได้รดน้ำในแปลงเลยนะคะ เพราะว่าแปลงใหญ่ก็ยังชื้นอยู่เนาะ แปลงเล็กก็ยังพอใช้ได้ ยังไม่แห้งเท่าไหร่ มาถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะว่า 7 วันได้ประมาณนี้เนาะ กล่องโฟมไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่นะคะ แบบกองเตี้ยโอเคกว่าค่ะ ขอบคุณที่เพื่อนๆเข้ามารับชมนะคะ บ๊ายบายจ้า